สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับ จาก Buffet Channel ตอนนี้อยู่ที่ Hairsmith Clinic นะครับ ผมก็มา ปลูกผมนะครับกับคุณหมอแบบไม่โกนนะครับ ด้วยเทคนิค Non-Shaven FUE นะครับผมก็เมื่อวานที่ปลูกผมนี่ผมปลูกตรงกลางกับด้านหน้าครับแบบเติมๆไอ้ตรงที่มันบางๆอะครับ กลับไปเมื่อคืนก็ไม่มีอาการเจ็บเลย แต่แค่ ตอนนอนอ่ะมันจะยังชาๆอยู่เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหัวเราถึงหมอนหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอาการแปลกๆครับแต่ว่า ไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรเลย ไปทำงานต่ออะไรก็ได้ปกติเลยครับไม่เป็นไรเลยครับมีแค่อาการที่รู้สึกว่าเหมือนเวลาเราฉีดยาชาตอนทำฟันอะแล้วอาการยาชามันค้างอยู่อะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็มารอดูผลลัพธ์แล้วกันนะครับว่ามันจะออกเป็นยังไง เพราะว่า จริงๆแล้วมันอาจจะใช้เวลาประมาณนึงมันต้องมีผมหลุดร่วงไปก่อน แล้วมันถึงจะขึ้นมาใหม่ จนเนียนเป็นผมธรรมชาติของเรา มารอดูกัน ว่าหลังจากนี้พอผมมันขึ้นมาใหม่แล้ว อาการทุกอย่างเป็นปกติแล้วจะเป็นยังไง ติดตามครับ